สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์แม่บ้านนะครับ โดยการซื้อโทรศัพท์มือถือให้นะ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าของแม่บ้านเนี่ยรุ่น น่าจะ Samsung Galaxy S9 นะครับผม แล้ว เมื่อไม่กี่วันผ่านมาเนี่ยเขาก็บ่นว่ามือถือมันชาร์จไม่เข้าแบตเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวเครื่องก็ค้าง เดี๋ยวก็นั่นก็นี่นะครับผม แต่ก็ไม่ได้บอกให้เราซื้อให้ใหม่นะ นั่นแหละผมคิดว่าน่าจะเป็นของขวัญที่ดีนะ เพราะว่าเขาน่าจะได้ใช้ทำงานเขาด้วย แล้วก็อัพโซเชียลต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ติดตามกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวสักหน่อยก็น่าจะเข้าร้านแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้เขาจะบ่นไหมว่ามือถือชาร์จไม่เข้านะ เพราะว่าบ่นมาหลายวันแล้วนะเพื่อนๆ มาละมาละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขาจะบอกว่าแบต เป็นยังไง น้องดาราสวัสดีค่ะ
อ้าวโทรศัพท์ชาร์จไม่เข้าอีกแล้วเนี่ย
นะ
เออ
อ๋อเป็นไง
มันชาร์จไม่เข้าแล้วก็ไอตอนแรกอะแบตมันหมดเร็วเล่นเล่นไปแล้วทีนี้พอชาร์จใหม่พอชาร์จอีกรอบหนึ่งก็ไม่เข้า
คือมันเข้าอยู่แต่มันหมดเร็วด้วยใช่ไหม
ตอนแรกอะมันหมดเร็วแล้วพอใกล้หมดแล้วก็เลยไปชาร์จปรากฏว่าชาร์จไม่เข้า
อ๋อเปลี่ยน
เออทีเนี้ยก็เหลืออยู่แค่15%อะ
ทำไง
ดึกทิ้มเลยว่ะ
<laughs> ใช้ไปก่อน มีเงินก็ซื้อ เห็นไหม บอกไม่ผิดเลย <laughs> พอมาเจอกันก็บ่นแล้วนะครับ เรื่องมือถือว่าแบตมันจะหมดนะ เดี๋ยวเรามาดูมือถือให้ปากันนะครับว่าเอา รุ่นไหนอะไรยังไงดีนะ มาต่อกันครับ จากเมื่อวานนี้ที่ บอกว่าจะซื้อมือถือให้นะ เดี๋ยวเรามาเลือกดูดีกว่าว่าเราจะเอารุ่นไหนดีนะครับ ปายเขาใช้ของ Samsung แน่นอนนะ เราก็จะเสิร์ช Samsung Galaxy นะครับผม มาเจอรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆ Samsung Galaxy A55 RAM 12 GB คือเร็วมากนะ สมัยนี้ก็ต้องเป็น 256 อะเนาะ 12 256 โอ้โห น่าจะแบบเครื่องเร็วมาก แล้วก็ ความจุเยอะพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนนะ ไม่ใช่แบบเทียบกับมือถือสมัยนี้รุ่นอื่นนะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันดีกว่า ผมจะดูสเปคที่ เราต้องการใช้งานดีกว่าเนาะ มี 8/128 กับ 12/256 นะครับ รองรับ SD card ด้วยอีก1 เทราไบต์นะ โอ้โห ใส่เมมเพิ่มก็ได้นะครับผม ถ้าแบบใครชอบเก็บข้อมูลเนาะ มาดูกล้องกันบ้าง กล้อง 50 ล้าน f 1.8 เลยนะ f 1.8 นี่ง่ายๆ ก็คือถ่ายหน้าชัดหลังเบลอครับ ประมาณนั้น ส่วนกล้องหลังคือ 12 ล้าน f 2.2 โอ้โห f 2.2 กล้องข้างหน้า f 2.2 นี่พอแน่นอน 12 ล้านก็ชัดพอสมควรนะ มีเลนส์ถ่ายธรรมดาแล้วก็มีเลนส์ ultra wide ด้วยนะฮะ โอ้ ถ่าย macro ก็ได้ ก็คือถ่ายรูปใกล้ๆอ่ะ ใกล้ๆอ่ะ ถ่ายได้นะครับผม ถ่ายพระถ่ายอะไรอย่างนี้ได้ ดูวิดีโอกันบ้าง วิดีโอกล้องหน้า คือ 1080p ก็คือวิดีโอที่เราดูอยู่ตอนนี้แหละ ส่วนกล้องหลัง ถ่ายได้สูงสุดคือ 4K เลยนะ 4K 30 เฟรม โอ้เอาเรื่อง มี3สีนะ มีสีดำ สี อะไรอะ Violet Light Violet แล้วก็มี Light Blue นะครับผม แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็มีชาร์จไวด้วย 25 วัตต์ ปายเขาน่าจะชอบนะ คือ ที่ใช้อยู่ตอนนี้แบตไหลเป็นน้ำเลยนะ <laughs> รับประกันศูนย์1ปี แถมฟรีประกันจอแตก โอ้ โอเคนะ 15,000 กว่าบาทนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้เป็น 5.5 นะ โปรมันลดเหลือ 13,500 นะครับ โอ้โห ลดไปเท่าไหร่นี่ ลดไป 2,000 กว่าบาทนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้มือถือมาถึงบ้านก่อนแล้ว เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์ปายด้วยกันนะครับทุกคน ไป ได้มาแล้วนะครับทุกคน นี่น่าจะเป็นพัสดุของ มือถือนะครับ น่าจะใช่แหละ <laughs> อันนี้สั่งตอนโปร 5.5 นะครับ ได้มา 13,000 กว่าบาท 3 วันถึงนะ ขนส่งก็ไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วมากนะครับ เพราะว่า มันเป็นช่วงโปรด้วยเนาะ โปรวันคู่เนี่ยเขาจะส่งของ เยอะนิดนึง โอ้โห นี่นะครับเพื่อนๆใหม่ๆเลย โอเค ได้มาแล้ว เดี๋ยวเรารอไปมาแล้วก็ค่อยแบบ หาทางเซอร์ไพรส์เอาละกันเนาะ เดี๋ยวเราอาจจะแกล้ง บอกว่า จะบ่นอะไรนักหนานะครับผม เรื่อง ชาร์จไม่เข้า แล้วก็ค่อยเอาให้เขานะ ไปดูกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่า ซ่อนกล้องไว้ตรงนี้ดีกว่า ทำเป็นตั้งกล้องไว้เฉย แล้วก็ปิดจอข้างหน้ากล้องไว้นะครับ เขาจะได้ไม่เห็นว่าเราแอบถ่าย ได้ไหม ประมาณนี้ได้อยู่เนาะ มาแล้วมาแล้ว ไม่
มือถือแม่งชาร์จไม่เข้า
ทำไม่เข้า
แบบว่าตอนนั้นที่เป็นน่ะก็ ชาร์จได้อยู่2-3 วันปกติแล้วตอนนี้ก็กลับมาชาร์จไม่เข้าอีกแล้ว
แล้วมาจะเอาอะไรบ่นทุกวันชาร์จไม่เข้าชาร์จไม่เข้า ฮะ
มันน่าหงุดหงิดนี่นะมันใช้งานไม่ได้อะ จะทำนู่นทำนี่ทีก็เครื่องค้างบางทีก็แบบตัดคลิปอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็แบตจะหมดพอชาร์จก็ไม่เข้าอีก
บ่นอยู่นั่นแหละบ่นให้มันได้อะไรขึ้นมามันก็ยังใช้ได้อยู่
ซื้อใหม่ให้ไหมล่ะ
ซื้ออะไรเงินมาจากไหน
กดใช้ไม่ได้นะ เนี่ยตอนนี้ก็เหลืออยู่10%
กี่เปอร์เซ็นต์
ลองชาร์จดูก็ชาร์จไม่เข้าอีก
บ่นให้มันได้อะไรขึ้นมา อยากได้ก็ไปซื้อเอง ไม่ก็เอาไปนี่ไป
อุ้ย ของจริงปะเนี่ย
ของจริงด้วยเนาะ ซื้อมาต้อง10,000 กว่าบาท
ไปซื้อตอนไหน อืม ไปซื้อมาตอนไหน
สั่ง Lazada
โอ้โห
เขียนไหม สีอะไร ไหนอะ
เดี๋ยวนี้ ต้องฉีกเลยเหรอ
อีกเลยจะเก็บไว้ทำไม
ไม่ ไม่ โอ้ย
สีอะไร
สีฟ้าฟ้าเขาเรียกว่าสีอะไร
ป้าสั่งมันบอกว่าบลูสักอย่างหนึ่ง
สีบลู นี่ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหกาบงามเชียว กี้ยังทำหน้าบูดเหมือนตูดมันหมาอยู่เลย
ป้าว่ามันจะชาร์จเข้าไหม
ก็เข้าสิไม่เข้าก็ดึกทิ้งจ้ะ เปิดมือถือมาแล้วนะครับก่อนอื่นเราก็มาดูที่ setting ก่อนเลยแล้วก็ about phone ชื่อของเขาก็คือ Galaxy A55 5G นะครับผมก็ นี่ serial number ตามนี้ ของแท้แน่นอนนะครับช่องใส่ซิม2สล็อต ก็ประมาณนี้เนาะ วิดีโอนี้จะปรับเป็น 60 เฟรมก็ได้นะครับ นี่ โอ้ ถ้า 60 เฟรมนี่คือแบบ ดู smooth มากเลยนะ นี่ โอ้อย่างแจ่ม โหมดก็มีหลายอย่างนะ มีโหมด Pro ด้วย ถ่ายอาหาร food Pro วิดีโอ ถ่ายโหมดกลางคืน ถ่ายโหมด macro แบบถ่ายใกล้ๆก็ได้นะครับผม hyperlapse ก็มี slow motion super slow motion โอ้โห คือครบนะ ครบทุกการใช้งานเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้เนาะสำหรับมือถือใหม่ของแม่บ้านนะครับ Galaxy A55 5G นะครับผม ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปลองกดสั่งซื้อได้นะในร้านนี้แบบมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อมาก เรากำหนดราคาไปเลยว่างบ 5,000 งบ 10,000 งบ 20,000 ก็ว่ากันไปนะครับ ได้มือถือที่ถูกใจแน่นอนนะครับผมก็นี่เลยอ่ะ ส่งต่อให้คุณแม่บ้านเอาไปใช้ แต่เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็น ผลงานของแม่บ้านในแฟนเพจนะครับผมก็ไปติดตามกันได้ <laughs> เพราะส่วนมากเขาจะเป็นคนอัพแหละถ่ายเองอัพเองนะครับผมคลิปนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์เสร็จไหม สำเร็จไหม
ชอบมาก
<laughs>
เดี๋ยวให้ถ่ายลูกลงให้ดู
ถ่ายรูปถ่ายอัปเดตไลฟ์สไตล์ใช่ไหม บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ